สวัสดีจ้า คุณหญิงชาแนลกับสิพามา เบิ่งนะคะ เบิ่งตลาด ที่คุณหญิงชาแนลไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ นี่คือตลาดอำเภอ สว่างแดนดินนะจ๊ะเนาะ ค่ะ เห็นไหมคะ โอ้ย งามนะคะยังงามนะคะเนาะ เป็นตลาดค่ะมันมีตลาดใหญ่นะคะไว้ดอกกุหลาบค่ะ เพื่อนๆคะเห็นปะคะ คุณหญิงสิพามาเบิ่งดอกกุหลาบนะคะ งามค่ะ เห็นปะคะ ยังงามเลยค่ะ คือบ่ฮู้ว่าต้นเท่าไหร่นะคะ ท่านได้ถามเพิ่นเนาะค่ะเนาะว้ายมีแต่งามๆเลยค่ะ เพื่อนๆคะเห็นปะคะ คุณหญิงพามาเบิ่งนะคะ เห็นปะคะเฮ้ยงามค่ะงาม มากค่ะ บอกเลยว่าคุณหญิงมักแห้งนะคะ เห็นไหมคะโอ้ยนะคะ ทรัพย์มงคลเห็นปะคะ มีหลายอย่างเลยนะคะเนาะ โอ้ยค่ะ พามาเบิ่งนะคะ งามอีหลีค่ะ แสงจันทราอุ้ยแสงจันทรานะคะ เห็นปะคะ เพื่อนๆคะนี่ค่ะ งามนะคะ โอ้ร้านนี้งามค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ นี่เบิ่งเลยค่ะ อุดมทรัพย์อัญมณี เบิ่งเลยค่ะบารมีเศรษฐีโอ้ย มีแต่งามๆนะคะเนาะเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเพิ่นเขียนป้ายไว้พร้อมนะคะเนาะ ร้านนี้งามอีหลีค่ะ ไม้ประดับนะคะ ไม้ประดับ ในตลาดอำเภอสว่างแดนดินนะคะเนาะ เห็นไหมคะเพื่อนๆคะ วาสนาหาบเงินหาบทองนะคะเนาะ โอ้ยค่ะทองไรนะคะ ทองไรก็มีเห็นไหมคะแต่ว่าคนนี้เขาไม่เป็นดอกนะคะเนาะ นะคะอุ้ย ค่ะ เห็นไหมคะ ดอกอย่างดอกดาวเรืองเองแปลกๆนะคะ งามไหมคะเพื่อนๆคะ สวัสดีค่ะ คุณยายผัน
เอาอันผู้ใดที่มาถ่ายรูปเสียไปได้ยัง
อายายายาลงในส่องกันเถอะเห็นยังแปลกๆไปนะซื้อต้นไม้ไปแล้วอันคอยมาอันเจอต้นไม้พอดี เจอไม่ออกมาจากวัดพอดีนะคะ เห็นปะคะ
โอ้
ก็ได้ยัง
บ่ได้หยังได้ซุ่ม
บ่ได้อีหยังว่าสั่นว่าเพิ่งค่ะ
ว่าเอาว่าธุระแต่ของ
อุ้ยเบิ่งไง
โอ้มาถ่ายอันเดียวกัน
บ่หมายถึงว่างามแหม่
คือ
เห็นบ่
นี่เหรอ
งามอีดีอุ้ยงามอีดีเนาะมีน้ำหวานงามเนาะ
แต่ว่าไปร้านเขาบ่งามต้องงาม
เท่าไหร่นอต้นอันนี้20 บาท คือดาวเรืองอีหยังคะ ดาวเรืองฝรั่งเศส จัดกันนะ
เนี่ยไปเฮา
เพื่อนๆคะ เนี่ยเพื่อนสีเลือกนะคะนี่นะคะ
ไม่เอาไป ฉลองโบสถ์นะแม่
นี่อย่างล่ะ
เดี๋ยวได้ฉลองโบสถ์เราไปจับ
โอ้ยนี่มันต้นมันหัก นี่เอาสองอัน พ่อค้าจ๋าเอาสองอันจ้า จะมีอะไรบ่ อ๋อ นะคะ
ที่ละใส่ที่แม่
เอาจ้ะนี่นะคะเดือนเพ่นจัดไปนะคะสองกระถางค่ะ เห็นไหมคะ อันบารมีเศรษฐีนี่เท่าไหร่เนาะ
อันนี้100ครับ
โอ้100บารมีเศรษฐี และแสงจันทราเด้สะ
ไหนครับ
แสงจันทรา
เจอแต่เสียงจะค่า
นี่เด้
เดียวกันครับ
อ๋อ อันแถวนี้100เบิด
ว่าครับไม่ว่างานมันก็ถือ
อ๋อจ้ะ อันแขนนี่เด้สะ
35 3,100
อ๋อ กุหลาบละค่ะ
35
สามหางให้กัน เบิ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ้ยงามนะคะ งามค่ะ บอกเลยว่างามนะคะ เอารูปกล้วยหรือรูปยังดีเนาะ รูปกล้วยบอกค่ะ เพื่อนๆค่ะซอย คุณหญิงเลือกนะคะ คุณหญิงคิดว่าพวกนี้นะคะ พ่อค้าจ๋านี่จ้ะ อันนี้หนึ่งอัน อันนี้ หรือเปล่า
มะนาว
มะนาวหนึ่งอัน แล้วก็ นี่ยังล่ะ นี่ยังนอนนี่ลิงเลยเนาะ
วิ่งหน่อย
ลิงหน่อย จ้ะเห็นไหมคะเดินเพ่นเลือกเลยเลือกเลยค่ะลิงหน่อย <laughs> จ้าจ้าจ้า
เอาบ่เนี่ย
เอาละเนาะสี่เห็นแล้ว <laughs> คอยฝากไว้ก่อนเด้อคอยสิย่างไปอีกอยู่
ครับ
นะคะ อันนี้กุหลาบค่ะ บ่แพงเลยค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆของคุณหญิงค่ะ เห็นปะคะ พ่อค้าจ๋าอันนี้
เพิ่มสืบไปติดใจ ที่ว่าแบบสามต้นร้อยเหลือกล้วยไม้เหลือบ่
เห็นไหมคะ
ไม่เบิดนะครับ
ที่เดือนเพชรสีเลือกนะคะ เดือนเพชรสีเลือกเลยนะเจ้าเจอของถูกใจนะคะบ้านเดือนเพชรบ่มีดอกกุหลาบค่ะ นี่นี่นี่
9 บาทครับ
หนึ่งต้นนี่ ดอกกุหลาบนะคะ แล้วก็นี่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  เป็นดอกยังสีตลอดแมันปะ
แม่นครับหอมตัวนี้
อาจ้ะหนึ่งต้น อันนี้ก็กุหลาบว่ะ
ครับ
อุ้ยคือเป็นดอกจังซี่ หึ คือแปลกๆ แต่ว่าก็อย่างไรอันนี้นะ น่ะสีเหลืองๆอ่ะสีเหลืองๆอ่ะ โอเคเนาะจ้าแค่สั่งกันแค่นี้นะคะเพื่อนขาจ่ายเงินพอขาแล้วนะคะ ค่ะสวัสดีจ้า
เอาบ่ครับเนี่ย
เอาจ้า